อาจจะสีเสียงรบกวนนิดนึงครับคำเตือนคลิปนี้มีเสียงรบกวนสวัสดีครับผมก็มิสเตอร์รองจะไปเก็บ ryc ครับเมื่อกี้เห็นองศา channel องศา channel อยู่ไกลนู้นเลยครับ โอเค ขอโทษนะครับผมมีเสียงรบกวนนิดนึง เสียงอาจจะแปลงนิดนึงครับเพราะว่าผมมีเคสใหม่ครับ เข้าเลยไหมองศา channel เข้าไหมเข้าไหม
เข้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย
เข้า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 หน่อยเข้าหน่อย
เข้ามาตั้งนานแล้ว
เข้าเข้าเข้าดิเฮ้เข้าเอ้ย
เข้า เฮ้ยเพื่อนเราช่วย เข้ารีบเหรอ
โอ้โห
เข้ารีบ เฮ้ย
ไอ้ หน้าเฟดดี้เดียวอยู่แบบนี้วะ
ขอโทษเพราะวันนี้ผมไม่ได้พามา
จอจอนี่นอนี่ เหมือนจี้เกตเลยรู้จัก จะเล่น first person จะเล่นเพิร์ฟเอ้ย โอ้ย มาแล้วเหรอ โอเค ไอ้บอนนี่ทำไมถึง
ไม่
โอ้ย
ชีวิตของเรามันยังไม่ตาย
อัดอ๋อพี่เอ็มเค ทำไงเหรอซึ่งพี่เอ็มเคมาจอย
น้องพี่เอ็มเกเลย
น้องเอ็มเค ไอโอ้ไม่ไม่ไม่ ไปดีกว่ามันลิขสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มกินแนครับ
เมื่อกี้น่าจะ ไม่มีเสียงครับ
แล้วคุณจะทำอะไรครับ
เพราะว่า ไม่ผมเพราะว่าเราได้ผมกลัวว่ามีลิขสิทธิ์ครับ
อ้าววิ่งแล้ว เอ๊ะวิ่งแล้ววะ
ผมวิ่งเลยดีกว่า ใช้ไฟฉายเนี่ยดีที่สุดแหละ
อะไรพี่เอ็ก อะไรพี่สา พี่สาเล่นกับพี่
โอเคเอามาพี่องศา channel
โอเค
อุ้ยอะไรป้ายอะไร
เล็กตายหรือไม่
ยังยังเอ้ย
แล้วแม่ตายอย่างนึง ผมไม่ได้ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานเลย
อ๋อเพราะว่าความจำมันเต็มไอ้
เพราะความจำผมเต็ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า ต่อคนต่อไปคือคนไหนครับผมดูข้างหลังให้
อย่านะ อย่านะ
อย่าบอกนะว่า สมัยเลยเอ็มเคอยากกี้ตังนะ โอเค โอ้ยค้าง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 แหลกแหลกหนึ่งนาทีสี่ห้าสิบสี่วินะ ว้าวเดี๋ยวนะ The Killer ก็คือสมัยเลยนั้นเหรอ เอ่อพี่องศาชนะเอาเก้าอี้มาให้ครับโอเค
เออ
เสียจะแปลงนิดนึงครับ โอ้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอต้องสัมผัส
เปิดเปิด เปิดไฟฉายอี
ผมไม่โอ้โหเล็กไปดูหมูขึ้นเร็ว
มันดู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 
ดูหมูขึ้น โอ้ ฟังกันอยู่
องศาบัก องศาบัก
แฟะ
ผมก็ไม่บักผมก็ไม่บัก
ตาย
ผมก็บักองศา
ผมบัก
องศาบักครับองศา channel บักครับ เข้ามาอีกที
เฮ้ยรอกันรอกันเลยอยู่ได้ไหม
โอเคครับ ตอนนี้ สองนาทีห้าสิบนาที
ตอนที่ตอนนั้นผมเล่นกับเอกนั่นแหละ
มิสเตอร์รองจะไปเกมอาร์ใช่ไหมองศา channel
เออนั่นแหละแล้วแล้วเอก แล้วแล้วผมเปิดไมค์กับเอกไม่ได้ว่าเอกไม่ได้เชื่อ
อ๋อ โอเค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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค องศา channel
ได้แบบเอไอที่ห้ามกดปุ่ม
เออได้ได้ได้
เป๊กเป๊กดูสิดูตังผมสิ
โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวว่าเอา
โอ้โอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้โหลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อย่าร้องนะลิขสิทธิ์
เฮลิคอปเตอร์
โอ้
มีแล้ว